มาแล้วมาแล้วรถไฟฟ้า บี ที เอส ว้าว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 
นี่แหละคือกรุงเทพสามารถกรุงเทพก็ต้องก็ต้องเห็น
โอเคพี่น้อง
บี ที เอส ต้องเห็นรถไฟฟ้า
แม่นได้นั่งแล้วพี่น้องได้สัมผัสแล้ว พี่น้อง ก็เป็นระบบระเบียบก็เพิ่นเนาะมาลงเห็นกับตาเลยครับพี่น้องเนาะ เห็นกับตาเลยงานนี้ แบบต่อแถวอีหลีพี่น้องเนาะก็เป็นระบบระเบียบของเพิ่น
เป็นต่อแถวเป็นระเบียบแบบ
ต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยคือว่าชาวต่างชาติก็หลายเนาะ ต้องขึ้นทางนั้นบ่ อ๋อ นี่พี่น้องเนาะเห็นบ่เพิ่นมีคนไปแล้วก็คนมาเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็รออีกพี่น้อง เข้าแถวเนาะอ่าแบบนี้เลย มันแบบเออแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยที่ว่าบ้านเพิ่นต่อแถวบ่ว่าสิเป็นการขึ้นรถหรือว่าการซื้ออาหาร
แม่นทุกอย่างก็คือต้องตามคิว
ที่ว่าเห็นแม่นต้องเป็นระบบระเบียบเนาะต้อง
ต้องตามคิวถ้าถ้าว่าเจ้าไปลัดคิวเบิ่งอะ
แม่น เออ
ก็สิแบบเขาก็สิมองเราแบบ
มันตัวตัวประหลาดเนาะ <laughs> มันตัวประหลาดเลยพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดได้เห็นแบบนั้นสวัสดีครับพี่น้องครับสบายดี
มาแต่ไสว่าสิว่าเจ้ามาแต่ไส
เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะครับเนาะวันนี้พบกัน
สวัสดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี บ่าวนุ
กับ
ทุกคนครับ
บ่าวซูนกับบ่าวนุเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนุแบบนี่แหละครับเนาะเห็นบ่าวซูนถ่ายตลอดบ่คิดว่าแบบสิได้มาเบิ่งกับตาพี่น้อง
อ่า
ความมีระเบียบของเพิ่นเนาะบ่าวซูน
ก็คือการขึ้นรถไฟบ่เอาเรื่องเอาเรื่องการขึ้นรถไฟดีกว่าครับ
อ๋อ แม่นๆ
ก็คือประเทศไทยเพิ่นจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับ ความเป็นระเบียบ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ความเป็นระเบียบเป็นหยังก็คือถ้ามีระเบียบแล้วการเอ่อมาใช้รถไฟหรือว่ามาใช้บริการก็มันจะราบรื่น
ครับ อ๋อแม่นๆนี่เด้อพี่น้องเนาะสิเบิ่งครับการต่อแถวของบ้านเพิ่นเนาะ
การต่อแถวแม่น
สิเบิ่งเลย
ศูนย์เอาเอาจริงๆศูนย์มาครั้งแรกศูนย์ก็บ่รู้หรอกว่าว่าเพิ่น้แบบเพิ่นขึ้นกันจั่งใดนะ
โอ แม่นๆ
ไปเรียน
ถ้าถ้าว่าแบบก็คือแบบบ่บ่เป็นระบบระเบียบมันก็สิแบบบ่มันก็ยากแหละเนาะมันก็มันยาก
มันยากมันยากในการแบบบางคนก็สิออกบางคนก็สิเข้าที่จริงอะการที่เราสิขึ้นรถไฟ
แม่นๆ
เราต้องให้คนออกมาก่อนสมมุติว่ารถไฟมาแล้วต้องให้ผู้โดยสารออกมาก่อนเขาจั่งเข้าไป
เออ ครับ ก็คือแบบคนไทยเพิ่นเฮ็ดให้ หลายๆคนเห็นแม่นบ่เพิ่นเป็นเจ้าของบ้านเนาะก็คือแบบเพิ่นเฮ็ดอ่าระบบระเบียบ
เอาเอาเอาจริงๆก็ก็คือคนไทยเองเขารู้กันอยู่แล้ว
แม่นๆแต่ว่าเราต่างชาตินี่เราสิเบิ่งเอ้า
แม่
เราสิจั่งใดแบบเขาเจ้าเฮ็ดเห็นเราก็ต้องเฮ็ดคือเขาแบบความมีระเบียบของเพิ่นพี่น้อง
ไปตามเขา
ได้เห็นนำกันเลยว่านี่ครับเนาะกับตาเลยขึ้นรถไฟบ้านเพิ่นพี่น้อง ก็เป็นระบบระเบียบกับเพิ่นเนาะมาลงเห็นกับตาเลยครับพี่น้องเนาะ เห็นกับตาเลยงานนี้ แบบต่อแถวอีหลีพี่น้องเนาะความเป็นระบบระเบียบของเพิ่น
เป็นต่อแถวเป็นระเบียบแบบ
ต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยคือว่าชาวต่างชาติก็หลายเนาะ ต้องขึ้นทางนั้นบ่ อ๋อ นี่พี่น้องเนาะเห็นบ่เพิ่นมีคนไปแล้วก็คนมาเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็รออีกพี่น้อง เข้าแถวเนาะอ่าแบบนี้เลย เหมือนแบบ เออ แบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยที่ว่าบ้านเพิ่นต่อแถวบ่ว่าสิเป็นการขึ้นรถหรือว่าการซื้ออาหาร
แม่นทุกทุกอย่างก็คือต้องตามคิว
ที่ว่าเห็นแม่นต้องเป็นระบบระเบียบเนาะต้อง
ต้องตามคิวถ้าถ้าว่าเจ้าไปลัดคิวเบิ่งอะ
แม่น เออ
ก็สิแบบเขาก็สิมองเราแบบ
มันตัวตัวประหลาดเนาะ <laughs> มันตัวประหลาดเลยพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดได้เฮ็ดแบบนั้นก็เห็นบ่สุนท้ายแหละว่าเออเพิ่นเป็นระบบระเบียบอีหลีเนาะพี่น้อง
มาแต่ไสว่าสิว่าเจ้ามาแต่ไส ก็อยากให้เบิ่งเอาซื่อๆสำหรับบ้านเราเองอะนะอยากให้เบิ่งเอา
ได้เห็นเบิ่งเอา แม่นๆบ้านเรายังแบบบางครั้งก็บ่เป็นแถวเป็นชั้นหรอกบางเทื่อก็บางคนมานำหลังก็แซงหน้าคนมาก่อนหั้นนะมันก็บ่อยากคักปานใดพี่น้องแต่ว่ามาเบิ่งมื้อนี้เนาะก็มีชาวต่างชาติหลายๆบางส่วนบ่แม่นสิว่าคนไทยเนาะแต่ว่าก็คือเพิ่นเฮ็ดคนไทยเฮ็ดเพิ่นก็แบบต้องได้เฮ็ดตาม
แต่ว่าคนไทยอ่ะเขาเฮ็ดอยู่แล้วล่ะคนไทยเขาเขาก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
แม่นๆเพิ่นเป็นแบบนั้นอยู่แล้วคนไทยแต่ว่าชาวต่างชาติเขาเจ้าแบบมาใหม่จั่งซี้คือเราจั่งซี้เนาะเราเห็นเพิ่นเฮ็ดเราก็ต้องแบบ
ต่างต่างประเทศต่างประเทศแต่ว่าต่างประเทศเพิ่นก็ระเบียบอยู่แล้วอย่างอย่างญี่ปุ่น
แม่น อ๋อหลายๆประเทศเพิ่นมีระเบียบอยู่แล้ว
เออบางที
คือเราคนลาวนี่แหละเราก็ยังบ่รู้กฎระเบียบ
คนลาวบางทีก็บ่รู้ว่าง่ายๆแต่ละคน
เออ บางคนก็บ่รู้บางคนก็รู้แล้ว แต่
แต่ละคนมาที่ว่าบ่เคยมาไทยเทื่ออาจสิบ่รู้เกี่ยวกับการแบบเข้าเข้าแถวหรือว่าเกี่ยวกับการยืนอยู่เส้นต่างๆหั้นนะก็เราก็ต้องเบิ่งเอา
แม่น โดยโดย อ่า แม่นแม่น
เบิ่งเอาเจ้าของบ้านเป็นจั่งใด
แม่นครับพี่น้องแบบนี้เลยแล้วก็เส้นเนาะเส้นบ้านเพิ่นก็คือว่าส่วนเราเรามาล้นน่ะพี่น้องก็รู้ดีเนาะ
ยัง บางทีเจ้าบ่บ่ทันได้เคยมาแต่ว่าเจ้าครั้งแรกเนาะอาจสิยืนบ่ถูกว่าง่ายๆแต่ว่าถ้าว่าเราจะมายืนท่ารถไฟเราต้องยืนอยู่เส้น
แม่นแม่น อ๋อ นี่เส้นยืนเนาะ เออ เส้นนี้เนาะ
ต้องยืนอยู่จุดนี้
เออเวลา
แล้วก็ห้ามบ่ให้ย่างเลยเส้นสีเหลืองเพราะว่ามันเป็นจุดจุดอันตราย
อ๋อ อันตรายเนาะ ครับๆอันนี้เส้นออกเนาะ
แล้วก็ แม่นมันสิมีอ่าลูกศรชี้เข้าลูกศรชี้เข้าแล้วก็ลูกศรชี้ออก
อ๋อ
ให้ให้อ่าผู้โดยสารข้างในรถไฟออกก่อน
ครับๆ
ออกเบิดก่อนแล้วเราจั่งเข้าไปถ้าว่าตามระเบียบเขานะ
อ๋อ
นะ
ได้ความรู้พี่น้องเนาะคือว่าส่วนเราก็มาทั่วหลายแล้วก็ได้ความรู้นำเลาพี่น้องสิ่งที่คนไทยปลูกฝังหรือว่าเบิ่งหลายๆสิ่งหลายอย่างปลูกฝังให้คนในชาติเขาเจ้าเนาะแบบก็เป็น
อันที่จริงเขาปลูกฝังมาหลายสิบปีหลาย
แม่น แม่นแม่น
หลายหลายสิบปีแล้วง่ายๆนะครับ
เราก็เอาไปใช้ซะเราเป็นคนเรายังบ้านนอกอยู่ว่าซั้นซะเราก็เข้ามาเห็นบ้านเมืองเพิ่นเจริญเราก็
ถ้าเราเฮ็ดไปตามเพิ่นว่าง่าย
เก็บเอาเออไปตามเพิ่น
ไปตามกฎระเบียบ
หูตาเดียวต้องเดียวตาตามก็คือแบบเราเหมือนแบบเฮ็ดจั่งใดก็ต้องเฮ็ดนำเพิ่นเพราะว่าบ้านเพิ่นเป็นอ่าเหมือนแบบมีวินัยมีระบบระเบียบคือนี่แหละครับพี่น้องเราขึ้นทางนี้บ่
แล้วก็ทางว่า
เออถ่ายคลิปให้
ก็อยากให้เจ้าเบิ่ง
แม่นๆพี่น้องเบิ่งก่อน
การใช้ชีวิตการหรือว่าการปฏิบัติ
นี่แหละครับ
แล้วแต่การเป็นยังไงแต่อยู่เมืองไทยถ้าเอาเว้าเรื่องการต่อคิวการขึ้นรถไฟการอ่าเข้าห้องน้ำก็ก็ยังได้ต่อคิวคือเก่า
เออ เออ แม่นๆ
อ่าการขึ้นรถเมล์หลายๆอย่าง
อ้อซื้ออาหารอันนี้เนาะบ้านเป็นระบบระเบียบเบิดก็คิดว่า
หลายๆอย่าง แม่น จะจะบ่ค่อยเห็นแบบต่ออ่าลัดคิวจะบ่ค่อยเห็นการลัดคิวกันอยู่อยู่เมืองไทยนะ
แบบอ๋อ แม่นๆ ก็คือตัวอย่างอะเพิ่นเคารพธงนั่นแหละที่ว่า
เรื่องธงชาติบ่
แม่นเวลาเพลงขึ้นบ่หรือว่าจั่งใดเขาเจ้าที่เห็นนำกันเวลาเสียงเพลงยามสี่อ่าแปดโมงจั่งซี้เพิ่นจะยืนตรงแม่นบ่
แม่นเพลงชาติ
อ๋อเห็นบ่นุก็เห็นแต่ใน YouTube อ่าคนคนลาวที่ว่าถ่ายเบิ่งล่ะพี่น้องที่ว่าเพลงชาติแล้วก็คนไทยยืนเคารพธงอะนะ
แม่นอันนั้นเป็นเรื่องปกติของเขาเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วที่เขาต้องเฮ็ดกัน
แม่นโอ้ ก็คือว่านี่ล่ะครับพี่น้องเนาะไปเห็นนำกันเลยหลายๆจุดหลายๆมุม การต่อแถวบ้านเพิ่นการเข้าแถวการมีระบบระเบียบวินัยเนาะปลูกฝังให้กัน เขาเจ้ามาเขาเจ้าจะต่อแถวแบบนี้พี่น้อง บ้านที่ว่าเขาเจ้าพัฒนาเขาเจ้าแบบเฮ็ดไร่อีหลีเด้อพี่น้อง ปลูกฝังกันเนาะมีระบบระเบียบ อันนี้คือแบบบ่าวนุบ่ได้มาสัมผัสกับตาพี่น้องได้มาเห็นเออแบบ แบบนี้อ๋อประเทศไทยเพิ่น เพิ่นพัฒนาแล้วเนาะเพิ่นมีระบบระเบียบวินัยดีหลาย
และก็การที่เขาไปในขบวนรถไฟแล้ว
อ๋อ
เขาจะบ่ค่อยเว้ากัน
แม่นๆอ๋อ
คันเว้ากันก็นิดหน่อยนะแต่ว่าเขาสิบ่เว้ากันแบบ
แบบ
แบบเสียงดังแรงอะนะมันอาจจะเป็นการรบกวน
อืม
อ่าผู้โดยสารแบบรอบข้างที่เราแบบ
ว่าอยู่
อ่า ใช้บริการไปนำกัน
แบบว่าใช้ มาอยู่ขึ้นไปรถบ่าวนุก็เห็นผู้ใดก็เงียบอะนะ
แม่นอาจจะเป็น
แบบต่างคนต่างเงียบแบบเออเล่นโทรศัพท์เขาเจ้าก็เล่นอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เปิดเสียงหรือว่าอิหยังรบกวนผู้อื่นอะนะเขาเจ้าอาจจะเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ได้เปิดเสียงเปิดหยัง บ่ได้เว้ากันมีแต่มุ่งหน้าไผมุ่งหน้าลาวพี่น้องนี่เนาะครับเนาะความ
แต่ขนาดคนเป็นกันยังบ่ค่อยได้เว้ากัน
เออ แม่นๆเห็นขี่รถเมล์มาเนี่ยนักเรียนนำกันนะ บัดคิดว่าบ่คิดว่าเขาจะมานำกันต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ได้ลงรถจั่งเว้ากันอ้าวคิดว่าเอ้า มานำกันซะบ่ โอ้พี่น้องได้เห็นเนาะบรรยากาศกับตาเลยครับ ถือว่ามีระบบระเบียบดีหลายพี่น้องเนาะเป็น อ่าฝากถือว่าคนลาวเราก็ถ้าไปได้เบิ่งคลิปนี้พี่น้องก็ควรเป็นแบบอย่างเลยบ่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีพี่น้องเป็นสิ่งที่แบบเป็นตาเอา เอาเป็นแบบอย่างหั้นแหละในการที่ว่า บ้านเมืองเราจะพัฒนาได้ก็ต้องพัฒนาด้วยแบบ
แต่ว่าคนก่อน
อ่าคนก่อนให้เป็นระบบระเบียบให้แบบมีระบบระเบียบเรียบร้อยบ่เอาเปรียบคนอื่นหั้นนะ การที่ว่าเฮ็ดแบบนี้มันก็ ถือว่าเฮ็ดให้หลายๆประเทศที่มาเห็นเนาะเขาเจ้าประทับใจแม่นบ่บ่ส่วนตัวอย่างมันมีต่างชาติมาเที่ยวเขาเจ้าเห็นโอ้คนไทยเฮ็ด
ประทับใจเด้
ประทับใจมีระบบระเบียบมีการเข้าแถว ถือว่านี่เป็นประเทศหนึ่งที่แบบ อ่าที่ว่าน่าเอาเป็นแบบอย่างอีหลีครับ เอาพี่น้องหลังจากที่ขี่เมื่อกี้เนาะ ขี่รถไฟฟ้า V บี ที เอส แม่นบ่
แม่นตอนนี้ก็
รถไฟฟ้า บี ที เอส
ว่ามาฮอดช่องนนทรีแล้ว
สองหนึ่งสี่พี่น้องเนาะเป็นสถานี แห่งหนึ่งครับ หลังจากที่ว่าแหละครับพี่น้อง การเดินทางเนาะ
ก็จะเห็นว่าเจ้าเนี่ยเจ้าเจ้าอยู่ในรถไฟจะเห็นว่าคนเขาบ่ค่อยเว้ากัน
แม่นแม่นมิดจีรีต่างคนต่างแบบ
เงียบเลย
แบบเออก็เล่นโทรศัพท์ของไผของลาวอะนะแต่ว่าบ่ได้ลมกัน
ก็ก็ที่ก็ที่แบบบ่ได้เราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็คือเกรงใจนะเพราะว่ามันก็สิมีแบบ
แม่นแม่น
เราบ่ได้ถ่ายหน้าเขาหั้นนะ
แม่นแม่นก็
มันอาจจะเป็นการเจาะจงเกินไปก็เลยบ่ถ่ายนะครับ
แม่นแม่น แม่นแม่นก็บ่ได้ถ่ายให้เห็นพี่น้องเจาะจงหน้าเขาเจ้าเนาะ
แต่ว่าก็ได้ไปสัมภาษณ์แล้วก็คือเขาเงียบแรง
แม่น
บ่ค่อยเว้ากัน
มิดจีรีเด้อแต่มันเป็นมารยาทเขาเจ้าเนาะ
มันเป็นมารยาททางสังคมเด้
ทางสังคมเขาเจ้า พี่น้องเนาะได้เห็นได้แบบได้ชมก็รู้สึกแบบ อิ่มอกอิ่มใจเลยพี่น้องเนาะได้นั่ง บี ที เอส
นี่แต่ว่าหลายอย่างเลยโอ้ย
โอ้หลายอย่างแหละพี่น้อง
เกี่ยวกับนิสัยคนไทยนะ
ถ้าได้ไปกับเอ่อถ้าได้ไปจักเจ็ดมื้อนี่บ่าวนุก็สิเก่งขึ้นเลย <laughs> หรือว่าได้ไปตลอดนี่จักเดือนหนึ่งนี่ทั่วประเทศไทยนี่พี่น้องก็สิเก่งแล้วบัดนี้สิได้มาพามาทัวร์มาหยังแล้วบัดนี้พาหมู่พาเพื่อนมามาต่อคือบ่าวศูนย์นี่แหละก็เลยเป็นเป็นไกด์มาเนาะก็ถือว่าขอบคุณเพิ่นหลายๆ
เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้เส้นทางรถไฟเนี่ยมั้ย
อ๋อ อ๋อนี่บ่
รถไฟประเทศไทยมีจักสายมีหลายสายแห่ง
อ๋อ โอ้
นี่คือเส้นทางรถไฟในกรุงเทพมหานคร
สีแดงๆนี่มันเขาเอิ้นหยังมันเป็นแต่ละแต่ละเส้นบ่จั่งใด
อันนี้เส้นสีแดงคือคือไปรังสิตแหละนี่เส้นนี้ไปรังสิต
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่จุดใดตอนนี้
ตอนนี้บ่ ตอนนี้เขาอยู่นี่
สีลมบ่เราอยู่อ๋อสีลม
เขาอยู่แถวสาทรอยู่แถวช่องนนทรี
เออ เออสองหนึ่งสี่เนาะ
แม่น บางที่รถไฟเมืองไทยมีหลายเส้นแห่ง
สุดยอดอีหลี
เป็นสิบ พี่น้องอยู่กรุงเทพมหานคร
ง่ายเนาะการสัญจรของบ้านเขาเจ้า
แม่น
แบบ เอาง่ายๆว่าคือเส้นข้าวปุ้นนั่นแหละหรือว่า <laughs> หรือว่า <laughs> แบบว่ามันมันหลายแรงอะนะ
อ่า
มันไปได้ทุกบ่อนครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะถือว่าคลิปนี้ก็พามาเบิ่งครับพี่น้องอันนั้นความมีมารยาทของคนไทยเนาะแล้วก็นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มา อันนั้นเป็นหยังครับว่าศูนย์คือเห็นแต่ก่อน
เป็นไร
อันนั้นเป็นอันนั้นน่ะขาวๆหั้นน่ะ
โอ้โหเหมือนกันว่าเขาเอิ้นว่าอีสังกันข้อยมาไทยหลายปีแล้ว
เป็น อ๋อ
เขาเอิ้น รู้แต่ว่าเป็นสะพานช่องนนทรี
อ๋อป๊าพี่น้องมุมนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อครับอ้าวฝนตกบ่ มุมนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยพู้น ให้เบิ่งจะๆพี่น้อง พู้น ตึก อาคารบ้านเขาเจ้า
อย่าไปไกลเลยครับนี่เลย
บ่
นี่ก็พอแล้ว
ป๊าพี่น้องเอ้ยพู้น
อันนี้ตึกที่สูงที่สุดอันดับสอง
โอ้อันนี้ว่าตึกใบหยกหรือตึกหยัง
บ่ ตึก King Power มหานครที่เขาค่อยก็ขึ้นไปเห็นเด้
อ๋อ เห็นแต่ขึ้นไปอยู่เสียเท่าใดหั้นค่าเข้า
มันมีสองราคามีแปดร้อยกว่าแล้วก็พันกว่า
อ๋อ เอาพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาสพู้นแหละแล้วบ่นุ ถ้ายอดวิวปังก่อน <laughs> เออถามปัจจัยก่อนเพราะมันก็ไอ้นั่นอยู่แหละถ้าบางเทื่อแบบ
หาปัจจัยก่อนเนาะ
หรือว่าถ้าว่าสิได้กลับอีหลีก็สิมาขึ้นอยู่ถ้าว่าสิบ่ได้อยู่ไทยอะนะความหมายสักครั้งมาแล้วเดะ
แต่ว่า แต่ว่าก็อยากอยู่ไทยอะไรบอกยังไงบ่
แต่ว่าก็อยากอยู่ไทยแต่ว่าบางเทื่อแบบอ่าความพร้อมหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเราแบบมันบ่เพียงพอบางครั้งอาจสิ
อ่า
ได้อันนั้น แต่ว่าในใจก็อยากบ่อยากบ่อยากกลับแล้วล่ะ
แม่นอยากอยู่ไปเรื่อยๆแม่น
ในใจอยากอยู่อยากอยู่ไปเรื่อยๆแหล้วในใจบ่อยากกลับ ป๊าพี่น้อง บรรยากาศเนาะ พี่น้องเนาะตอนนี้ก็หลังจากที่ว่าได้เห็นมารยาทแม่นบ่ว่ามารยาททางสังคม
แม่นพาไปเบิ่งการขึ้นรถไฟเบิ่งมารยาทของคนไทยนะ
การขึ้นรถไฟ
วิธีขึ้นรถไฟนำว่าเป็นจั่งใด
แล้วก็ หลายๆอย่างที่ว่าบ่าวนุก็ได้รู้สึกแบบได้รู้ความรู้นำบ่าวศูนย์พี่น้องเนาะเพิ่นได้มาอยู่ไทยโดนแล้วก็ได้
ซึมซับอยู่ประเทศไทยซึมซับเกี่ยวกับ
อ่า วัฒนธรรมบ่
วัฒนธรรมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนไทยนะการที่จะยาวนานได้เราเนี่ย
แม่นแม่น
พาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตามาเรียนรู้เกี่ยวกับการขึ้นรถไฟ
อ๋อ
อ่า
อ่าครับพี่น้องคลิปนี้พี่เนก็จะแล้วลาจากครับเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมครับพบกันใหม่ครับเนาะฝากติดตามตอนต่อไปพี่น้องเนาะว่าสิพาไปเฮ็ดหยังอีกเนาะยังหลายอย่างที่แบบเรายัง
หลายสถานที่เลย
ยังหลายสถานที่ที่แบบต้องให้มันคุ้มพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องพ้อกัน อี พี หน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ